ศาสตร์การเมืองไทย เก้าสิบสาม ปี ที่วุฒิสมาชิกถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเข้าสู่ตำแหน่งโดยมิชอบเกินกว่าครึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติตั้งแต่กติกาที่วิปริตให้มีการเลือกกันเองและส่งผลให้มีการหัวกันเข้ามา แล้วสุดท้ายสังคมก็รับทราบแล้วว่าการได้มาซึ่งสวชุดนี้ ไม่ได้มาโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ไม่โปร่งใส มันเป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยมาโดยตลอด บัดนี้กกต.และ ดี เอส ไอ ก็ได้คลี่คลายปัญหาตรงนี้ โดยได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสวจำนวน ห้าสิบห้า คน และมีแนวโน้มว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาไปจนถึงกลุ่มผู้ที่เป็นผู้บงการก็คือ Mastermind รวมทั้งสวคนอื่นๆอีก ภาพลักษณ์ของสวในขณะนี้จึงตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ประชาชนไม่ได้เชื่อถือ ในการทำหน้าที่ของสว เพราะ ที่มาไม่ชัดเจน เป็นที่กังขาและก็สงสัย ดังนั้นการที่ทนายอั๋นได้มายื่นขอเพื่อที่จะให้ทางสวนั้นเข้าชื่อกัน หนึ่งในสิบ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง เพื่อนำความนี้ยื่นต่อประธานวุฒิสภา และนำเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาให้การดำรงตำแหน่งของสวทั้งหลายนี้ว่าเป็นอย่างไร และ จะให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ซึ่งตรงนี้โดยส่วนตัวดิฉันเองในฐานะสว ได้ประกาศในที่ประชุมแห่งวุฒิสภามาตั้งนานแล้วว่า ดิฉันเองเนี้ยในฐานะสวพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือ ดี เอส ไอ และขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการลงมติในการให้ความเห็นชอบต่อองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใด เพราะ ประชาชนย่อมตั้งข้อสงสัยว่าการที่สวมีที่มาไม่ถูกต้องไม่สุจริตไม่โปร่งใส แต่ทำหน้าที่ในการลงมติเห็นชอบผู้มาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกต.ศาลรัฐธรรมนูญ ปปช สตง ย่อมเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันแห่งผลประโยชน์ เป็นประโยชน์ทับซ้อนอย่างชัดเจน เพราะเมื่อทันทีที่สวนั้นลงมติเห็นชอบผู้ไปดำรงตำแหน่ง แล้วผู้ไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระก็กลับมาตรวจสอบ สวเอง แล้วการตรวจสอบเนี้ยมันจะชอบธรรม มันจะถูกต้อง มันจะโปร่งใสไหม มันเป็นประโยชน์ทับซ้อน มันเป็นสิ่งที่ต่างตอบแทนกันระหว่างผู้ที่ลงมติกับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง มันจึงไม่สง่างามและไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นเดียนจึงเรียกร้องมาตั้งแต่ต้น ให้บรรดาสวทั้งหลายหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการเห็นชอบให้ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระใดๆทั้งสิ้น จนบัดนี้ไม่มีใครยอมทำในสิ่งเหล่านี้ หวงอำนาจ เพราะคิดว่านี่คืออำนาจสำคัญที่ตัวเองจะได้ประโยชน์ในฐานะต่างตอบแทนกับผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ มาถึงวันนี้ประชาชนทั่วไปคงเห็นแล้ว ว่าถ้าปล่อยให้สวทั้งคณะนี้ทำหน้าที่เช่นนี้ต่อไป ประเทศชาติป่นปี้พินาศแน่ เพราะมันเป็นการต่างตอบแทนระหว่างคนสองกลุ่ม แต่คนสองกลุ่มนี้มีอำนาจในการเปลี่ยนประเทศได้ เดียนจึงจะนำความสิ่งที่ทนายอั๋นและประชาชนทั้งหลายได้เรียกร้องมา เพื่อนำความเหล่านี้ไปขอให้บรรดาสมาชิกวุฒิสภา ที่เป็นเสียงข้างน้อย ที่เป็นสวอิสระ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการหัวกันเข้ามา ให้มาลงชื่อ เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์และเกียรติภูมิของวุฒิสภา ว่าเราไม่ยินดีที่จะทำหน้าที่ในขณะที่ที่มาของสวจำนวนมากๆนั้น มัวเทา และไม่ได้เป็นไปตามความสุจริตยุติธรรมโปร่งใส เดี๋ยวจะนำความนี้ไปยื่นต่อบรรดาสมาชิกวุฒิสภา เพื่อขอให้มีการลงชื่อกัน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง นั้นระบุเอาไว้ว่า หนึ่งในสิบ ก็คือ ยี่สิบ ท่าน เดี๋ยวจะไปขอค่ะ แล้วก็จะชักชวนวุฒิสมาชิกที่มีจิตใจประชาธิปไตยและเชื่อมั่นในประชาชน ให้เรามาหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ให้ประชาชนนั้นได้ตรวจสอบที่มาของสวกลุ่มใหญ่โดยสิ้นสงสัย และก็จะนำความอันนี้ส่งไปยังท่านประธานวุฒิสภา หลายท่านอาจจะสงสัยว่าท่านประธานวุฒิสภาก็เป็นหนึ่งใน ห้าสิบห้า ที่โดนข้อกล่าวหาด้วย ท่านจะนำเอาสิ่งที่เราร้องนั้นส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ เราจะได้เห็นกัน แล้วเราก็จะได้เห็นว่าด้วยจิตวิญญาณของผู้ที่มาดำรงตำแหน่งตรงนี้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน หรือเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติ เราจะยื่นค่ะ เราจะยื่นต่อท่านประธานวุฒิสภาในสัปดาห์หน้านำความเอาสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการเข้าไปดำรงตำแหน่งเห็นชอบผู้เข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระทั้งปวง ซึ่งวันนี้ วุฒิสภาที่ กลุ่มที่เรียกว่าเป็นวิปวุฒิกำลังประชุมกัน และกำลังจะบรรจุวาระที่ ให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งใน ศาลรัฐธรรมนูญสองท่านและกกตหนึ่งท่าน สง่างามไหมคะ ถ้าบรรจุตรงนี้ไปแปลว่ากระบวนการนั้นเดินต่อไป เดินต่อไปก็หมายความว่าเมื่อกรรมาธิการวิสามัญชุดหน้าเดิมๆที่ดิฉันเองไม่เคยได้รับเลือกให้เข้าไปอยู่ใน กลุ่มนี้กรรมาธิการนี้แต่จะเป็นเฉพาะกรรมาธิการเสียงข้างมากสวเสียงข้างมากที่ได้เข้าไปเมื่อบรรจุเข้าไปพิจารณากันแล้ว ก็จะมีการลงมติในสภาเมื่อเปิดประชุม สภาก็จะมีการลงมติสง่างามไหมคะชอบธรรมไหมคะนี่คือสิ่งที่เรียนเรียกร้องแล้วก็ขอให้สมาชิกวุฒิสภาหยุดการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เพราะนี่คือสิ่งที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยถ้าที่มาไม่โปร่งใส ที่มาไม่ชัดเจนก็ไม่ควรที่จะไปเห็นชอบใครให้มาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเช่นเดียวกันเรียนจะดำเนินการสิ่งเหล่านี้ในสัปดาห์หน้าค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
เสียงต้องใช้
ยี่สิบเสียงค่ะ
สิบเสียงจะพอ
ค่ะหนึ่งในสิบค่ะ
พอ พอจะมี
ในส่วนของสวพันธุ์ใหม่เรายินดีที่จะสนับสนุนแนวคิดนี้นะคะส่วนสวอิสระอื่นๆถ้าเผื่อว่าท่าน มีจิตใจที่เป็นประชาธิปไตยและรักความถูกต้อง ท่านมาร่วมกับเราค่ะ
แต่มีสายลับบอกว่าเกินฮะล้นล้น ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ